สอบถามราคาเพิ่มเติมได้นะคะเนาะ ราคาตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไปนะคะราคารวมส่งนะเพิ่นว่านะคะ <laughs> เพิ่นว่านะคะนี่เขาเอิ้นไม้ช่อค่ะพี่น้อง มะเกลือ ตำค่ะพี่น้องตำแล้วก็เอาไป ทา ตะโก
ไงก็เตรียมมัด วางไว้มันพอ เลย
นี่มันเป็นมะเกลือดิบ
เกลือดิบ
เกลือดิบตำยาก กระดินใส่เสือใส่ผ้ากันแหลกกระตาดแล้ว <laughs>
ท้าเราก็บอกให้
อันนี้มันติดท้าแล้วมันติดทนติดดน เห็นปะมะเกลือดิบ อันนี้มะเกลือดิบเด้นี่ มะเกลือสดนะคะมะเกลือดิบ หน่วยสุกมันกินได้เด้พี่น้อง หน่วยสุกเขาไปเอียงก็ตะกี้เพิ่นกินทายพยาธิ ลักษณะของลูกของหน่วยเขา
ต้นก็ไม่ใหญ่
มันก็คือหน่วยตะโกแต่ว่ามันถึงน้อยกว่าตะโก แล้วก็มีเม็ดคือตะโก เม็ดคือเม็ดตะโก
คนเดียวตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันต้นก็คือกันแต่ว่าใบมันสีน้อยกว่าซื่อๆมะเกลือนะใบมันจะเล็กกว่าตะโกนะคะนี่คือลูกมะเกลือนะ เขาก็ตำนะคะตำแล้วก็ใส่ปูนค่ะพี่น้องใส่ปูน ใส่ปูนขาวใส่ไปแล้ว ใส่หลายอยู่เด้ใส่ไปแล้วใส่ ตำใส่ปูนขาวนะคะตำใส่ปูนขาว
พาภูเขาเชี่ยว
ปูนเชี่ยวหมากนะพี่น้องปูนเชี่ยวหมากนั่นแหละ ปูนขาวแต่ส่วนมากใส่ปูนขาวนะปูนแดงก็ใส่ได้อยู่แต่ส่วนมากใส่แต่ปูนขาว ใส่แต่ปูนขาวนะคะ นี่เริ่มแหลกแล้วแล้วก็ผสมน้ำไปทาเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันก็แหลก เดี๋ยวมันก็ดำนะคะ นี่
วิธีทามะเขือ
ตะโกช่อตะโกช่อโอ้ยผู้ใดอยากได้กระทักมาเด้อเบิ่ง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 เพิ่นยอมสีขายให้พวกเจ้า <laughs>
ซีกับซีมะเขือดอกจ้า
ทามะเกลือนะคะนี่นะ ตะโกค่ะตะโกตอดำๆนะคะ
มีธรรมชาติ
วิธี ย้อมไม้ขาย <laughs> ทามะเกลือค่ะอันนี้คือมะเกลือนะคะ ลูกมะเกลือยังอยู่บ่คือ
ยังไงถึง ไม่ถึงปุ๋ย
อย่าสิให้เบิ้งลูกมะเกลือพี่น้อง ตะโกช่อเด้อค่ะนะอันนี้เขาเรียกตะโกช่อนะคะเบื้องต้นใหญ่ค่ะบนมูนี่ต้นใหญ่นะคะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาค่ะพี่น้องขายเบอร์ละค่ะพี่น้องอันนี้ก็ขายเหมือนกันนะคะ เพิ่นทาสีค่ะพี่น้องเพิ่นทาสี ทามะเกลือนะคะบ่แม่นสีค่ะมันเป็นมะเกลือนะคะ เป็นมะเกลือนะคะ ต้นใหญ่เติบค่ะพี่น้องส่งไปรษณีย์ได้บ่วะ ส่งได้อยู่เด้เนาะ อันนี้เขาเรียกไม้ช่อนะคะอันนี้พวกนี้เคยทำโอ้เคยเฮ็ดให้เบิ่งโดนเติบแล้วเนาะ ลบคลิปยังกับบ่ฮู้ เคยทำให้ดูอยู่นะคะพวกนี้จะเป็นไม้ม้วนไม้ช่อนะคะนี่นะ เอามาเบิด สุกิ่งสุงาค่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวนี้บ่ทันได้บ่พากันไปขุดก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งหรอก รับซื้ออย่างเดียว กำลังปรุงใบมันเลยงามค่ะพี่น้องอันนี้ก็เรียกไม้ช่อนะคะ นั่นท้ามะเกลือค่ะพี่น้อง ตำ ตำตำตำแล้วมาใส่ปูนก็กำลังดำพี่น้อง มันแหมก็สีดำดำเหลี่ยมๆ ตำแล้วมาใส่ปูนเนาะค่ะเนาะใส่ปูนผสมน้ำเนาะค่ะ มะเกลือนะคะบักเกลือมันก็สีแหล่ๆนะคะ เขาไปย้อมแห่ย้อมหยังค่ะพี่น้องย้อมสีย้อมหยังให้มันแหล่ให้มันดำค่ะพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นแหล่ <laughs> สีกรมนะคะมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้ตะโกช่อนะคะตะโกช่ออันนี้ต้นใหญ่นะคะต้นน้อยก็มีค่ะพี่น้องต้นเล็ก นี่อันนี้ต้นเล็กนะคะ น้อยกับบ่น้อยได้พี่น้องอันนี้ก็ใหญ่คือกันนะคะ อาจจะใส่ได้อยู่ไปรษณีย์นะคะส่งไปรษณีย์น่าจะได้อยู่ หาพุ่มหาช่อกะ นี่อันนี้เขาเรียกห้าช่อไม้ห้าช่อนะคะอันนี้ต้นเล็กค่ะนะ ส่งไปรษณีย์ได้อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้เขาเรียกตะโกช่อนะคะตะโกช่อค่ะพี่น้องตะโกนะคะ ไม่พวกนี้เอาไปประดับแบบ เอาวางประดับชั่วคราวนะคะ <laughs> แต่ถ้าเสียไปปลูกนี่เขาก็ต้องคอยดูแลรักษาแบบ เป็นพิเศษค่ะพี่น้องนะเนี่ย คอยดูแลรักษาเป็นพิเศษนะคะถ้าผู้ใดมักเอาไปเฮ็ด Bonsai ก็ไปตัด แต่งกิ่งแต่งต้นไม้ค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าไม้มีตอแบบนี้เอาไปทำ Bonsai ได้นะ ส่งไปรษณีย์ได้ค่ะพี่น้องนะนี่ต้นเล็กห้าพุ่มห้าช่อนะคะราคา ลดหลั่นกันไปนะคะ นี่ สอบถามราคาเพิ่มเติมได้นะคะเนาะ ราคาตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไปนะคะราคารวมส่งนะเพิ่นว่านะคะ <laughs> เพิ่นว่านะคะนี่เขาเอิ้นไม้ช่อค่ะพี่น้องไม้ช่อนะคะอันนี้ไม้ช่อนะคะไม้พุ่มไม้ช่อนะคะ พวกนี้เขาสิม้วนค่ะเป็นไม้ม้วนม้วนเป็นช่อค่ะพี่น้อง ม้วนแล้วมันก็แตกมานะคะ ม้วนเสร็จใบมันขึ้นนะใบโป่ง <laughs> ใบโป่งนะคะนี่ถ้าเราจะไปปลูกแบบถาวรนะคะเราก็ต้องคอยดูแลรักษานี่ตัดกิ่งตัด ดึงใบทั้งขางลำต้นนี่เขาออกค่ะพี่น้องเห็นนะ ก็เหลือไว้แต่ช่อแล้วนานๆไปเชือกฟางมันก็จะขาดนะคะมันไม่เหมือนไม้เข้าลวดนะ ไม้พวกนี้นะคะเชือกฟางมันจะขาดนะคะเพราะเขาใช้เชือกฟางมัดนะคะ ราคามันจะถูกนะคะไม้พวกนี้นะ เพราะว่าเขาแต่งขึ้นมาพอใบมันขึ้นเราก็ได้ขายเลยนะคะ อันนี้พวกนี้จะเป็นไม้ขายเร็วนะคะ เขาบอกซื้อ10ต้นแถม1ต้นพะนะ <laughs> ต้นใหญ่กับคนละราคาค่ะพี่น้องนะอันนี้เราบอกเฉพาะไม้ต้นเล็กนะคะ 1,500 บาทขึ้นไปนะคะรวมส่งนะคะ ซื้อ10ต้นแถม1ต้นว่าสั่นเพิ่นว่า ซื้อ10แถม1นะคะ รวมส่งนะคะ ไม่อยู่สวนนี่แหละค่ะพี่น้องอยู่ข้างกันนี่แหละค่ะ ถ่ายให้ดูนะคะไม้ช่อนะคะนี่เขาเรียกไม้ช่อตะโกช่อนะคะ ไม้ดัดค่ะอันนี้ไม้ดัดนะคะ ดัดเป็นช่อม้วนเป็นช่อค่ะพี่น้องเห็นปะเขาเอากิ่งก็เอากิ่งมาเบิดต้นเลยค่ะพี่น้องเห็นปะ เอากิ่งมาทั้งต้นทั้งกิ่งนะคะแล้วเขาก็มามัดรวมค่ะพี่น้องเลยนะ อันนี้คือไม้ต้นตำรับของหมู่บ้านนะคะนี่นะ นี่แต่สมัยแตะกี้ค่ะพี่น้องสมัยแต่เริ่มเฮ็ดกันค่ะพี่น้อง นี่ ตะโก้นะคะ ไม้เริ่มทำนะคะ ที่เขาเริ่มตั้งกันตั้งทำกันในหมู่บ้านนะคะ นี่แหละต้นตำรับ ตะโกของ หมู่บ้านนะคะ มันจะเป็นตะโกช่อค่ะพี่น้องเป็นไม้ช่อนะคะเนาะ เนี่ยไม้ช่อพวกนี้คือโป่งขึ้นมาก็คือตั้งโชว์ได้เลยค่ะพี่น้องนี่นะ ใบมันขึ้นก็คือเราตั้งโชว์ไว้เลยนะคะขุดมาก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็ขายได้เลยนะคะ บ่คือไม้ตอเด้ถ้าเป็นพวก Bonsai พวกไม้ตอนี่ก็ นี่ก่อนจะทานะคะก่อนจะทาเขาก็เอาน้ำใส่ก่อนนะคะ เอาน้ำใส่ก่อนค่ะพี่น้องเอาน้ำฉีดก่อนนะคะ ก่อนสีทานะคะทามะเกลือนะคะมื้อนี้พาเบิง อันนี้ต้นใหญ่ทาเสร็จแล้วนะคะทาแล้วแล้วตีน่ะ ดำปื๊ดปัด ทาเสร็จแล้วค่ะพี่น้องจริงๆแล้วมันก็ดำอยู่แล้วนะคะตะโกนะแต่บางต้นมันก็ไม่ดำนะคะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณกำลังใจขอบคุณไลค์นะคะ ขอบคุณการติดตามนะคะ กดติดตามกดไลค์ค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้มันก็ดูข้างนอกได้เนาะ มันไม่ต้องกดเข้ามาดูในคลิปนะคะ อันนี้เขาเรียกตะโกช่อนะคะไม้พุ่มนะคะ ไม้ช่อนะคะไม้ม้วนไม้ช่อนะคะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ อยู่หน้าสวนนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ยอยู่สวนนี่แหละอยู่สวนข้างกันนี่แหละค่ะพี่น้อง คนที่ทำนั้นก็เป็นเจ้าของสวนนะคะ มีแต่ผู้หญิงนะคะทำงาน เขาบอกว่าผู้หญิง ที่นี่เก่งเกินนะคะว่ามีคนกล้าเอา <laughs> ไปละไปละ